มาอีกแล้วผลงานโสมแดงใช้กับแตงโมมากว่า แปด ปี มาฟังประสบการณ์ดีๆจากเกษตรกรที่ประทับใจนะครับ
ครับพี่น้องเกษตรกรครับ ผมฉีดโสมแดงไปเจ็ดหนนะครับเนี่ยผมฉีดแต่ก่อนเนี่ยผมฉีดยาตัวอื่นมาเนี่ยผมจะสามวันฉีดสี่วันฉีดเดี๋ยวแมลงมากวนเดี๋ยวแตงโมยอดไม่เดินพอผมฉีดโสมแดงเข้าไปเนี่ยครับกับอะมิโนบวกกันเนี่ยเจ็ดวันผมฉีดทีครับเนี่ย มันจะลดต้นทุนลงมาเราไม่ต้องไปซื้อยาร้านย่อยๆร้านแบบที่ว่าเราไม่เชื่อใจเขาก็หลอกขายให้เราขวดละสามร้อยสี่ร้อย มันก็ใช้ได้ระยะหนึ่งแมลงมันก็กลับมาอีกแต่ตัวนี้ฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยรากมันจะเดินดี ยอดมันจะเดินดีมันจะสวยครับพี่น้องเกษตรกร เนี่ยโสมแดงเนี่ยมันจะทำให้ปรับสภาพดินครับปรับสภาพดินแล้วก็ให้ ให้ผลพืชของเราเนี่ยมันกินอาหารได้เต็มที่รากเดินดียอดเดินดีครับพี่น้องเกษตรกร ใช้บวกกันนะครับบวกกันตัวเนี้ยฝาของโสมแดงเนี่ยพี่น้องเกษตรกรใส่สี่ฝาต่อน้ำสองลิตร ตัวนี้มันเป็นผงนะครับพี่น้องเกษตรกรหลังจากใส่ฝาแดงเสร็จแล้วมันจะเป็นขวดเปล่าใช่ไหมครับพี่น้องก็ตักเข้าไปหกช้อน ใส่ขวดตรงนี้ไปแล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็เราเอาฝาของโสมแดงนี่นะครับ เทใส่ต่อน้ำสองร้อยลิตรใส่สี่ฝาเลยครับเนี่ยบวกคู่กันแล้วมันจะดี ในเมื่อว่าผมมีสิ่งดีๆแล้วครอบครัวผมเริ่มดีขึ้นทุกอย่างเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็อยากจะแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรมาใช้เลยครับ
สนใจโสมแดงทักแชท หน้าโปรไฟล์หรือคลิกลิงก์ในตะกร้า TikTok Shop ได้เลยครับ